สวัสดีครับจรัญ service นะครับ วันนี้ช่างจรัญก็มาทำคลิปเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้เป็นเครื่องซักผ้า Electrolux นะครับ อาการเสียที่จะนำมารีวิวในวันนี้ก็คือซักเสร็จแล้วเปิดประตูไม่ได้นะครับ ไม่สามารถนำผ้าไปตากแห้งได้นะครับ เครื่องซักผ้ารุ่นนี้ก็เป็น EWF 12932 นะครับ inverter 9 กิโลนะครับ ถ้าท่านใดมีเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับ ที่มีอาการเสียก็คือซักเสร็จแล้วไม่สามารถเปิดประตู
นำผ้าออกไปตากได้นะครับ
สามารถดูคลิปที่ช่างจรัญ รีวิวอยู่นี้ก็เป็นแนวทางในการตรวจเช็คแก้ไขอาการเสียเปิดประตูไม่ได้นะครับ โอเค หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ช่างจรัญก็ได้ทำการแก้ไขสวิตช์ประตูนะครับ แต่ที่ชัวร์ๆนะครับช่างจรัญก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า สวิตช์ประตูตัวนี้มีอายุการใช้งานก็ 4-5 ปีแล้วนะครับ ช่างจรัญไม่มั่นใจช่างจรัญก็จะซื้อมาเปลี่ยนใหม่แต่ในกรณีนี้ช่างจรัญได้ทำการแก้ไขชั่วคราวเฉยๆนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือ nameplate ของมันนะครับ บอกรุ่น บอกสเปค การกินกระแส กำลังวัตต์อะไรประมาณนะครับตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งปั๊ม drain นะครับ มันก็จะมีปั๊ม drain แล้วก็มี สวิตช์ฉุกเฉินนะครับ คือสายสีแดงๆนะครับเขาเรียกว่าสวิตช์ประตูฉุกเฉินนะครับ ถ้าเครื่องซักผ้า ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีสายลงมาโยงลงมาจากสวิตช์ประตูเขาเรียกว่าเป็นสวิตช์ฉุกเฉินนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือ ปั๊ม drain นะครับ ปั๊มถ่ายน้ำทิ้งนะครับ ตรงที่ตำแหน่งที่กดลงมาเนี่ยสามารถเปิดแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งได้เลยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือตัวระบายน้ำทิ้งนะครับ ข้อเสียของ Electrolux นะครับก็คือมันไม่มีสายปล่อยน้ำทิ้งเหมือนรุ่นเก่าๆนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยอย่างนี้บ่อยๆนะครับ น้ำมันจะซึมเข้าไปในตัวเครื่อง มันจะทำให้ฐานของตัวเครื่องนี้เป็นสนิมนะครับ โอเค ลักษณะที่จะเปิดปั๊มนะครับ เราก็จะหมุน ไปทางลูกศร บวกนะครับ อันนี้เราจะตรวจเช็คว่าปั๊มมันมีเศษขยะ มีเศษเหรียญ เศษผงอะไรเศษตะกอนสกปรกอะไรนะครับ เราก็ทำการตรวจเช็คตรงจุดนี้นะครับ ในกรณีที่มันเดินน้ำไม่ออก ถ่ายน้ำไม่ออกนะครับ ตรงนี้ช่างจรัญก็ได้ถอดหลายรอบแล้วนะครับ มันก็จะมี พวกสิ่งสกปรก ติดค้างอยู่ในถังนะครับ ถังก็ค่อนข้างที่จะ สกปรกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผ่านการใช้งานมา 4-5 ปีแล้วนะครับ โอเค ตรงตำแหน่งนี้ก็คือ มีปั๊มน้ำแล้วก็ สายไฟ สาย ประตูฉุกเฉินนะครับ โอเคอันนี้คือสวิตช์ประตูนะครับในกรณีที่สวิตช์ประตูเสียเนี่ยเราก็จะดึง สวิตช์ ประตูฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวช่างจรัญก็จะมาแนะนำวิธีการเช็คระบบไฟฟ้านะครับให้สังเกตระบบไฟฟ้านะครับว่าเราจะสังเกตยังไงนะครับปุ่มนี้ตำแหน่งเปิดเครื่องนะครับ กดเข้าไปแช่นิดนึงนะครับไฟก็จะโชว์บอกตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่ช่างจรัญซักล่าสุดก็คือเป็นผ้าบางอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นโปรแกรมเมนหลักนะครับคือผ้าฝ้ายนะครับเวลาสูงสุดก็คือ4ชั่วโมงอุณหภูมิ60องศารอบ 1,200 นะครับสามารถเลือกได้โดยการสัมผัสนะครับ ตำแหน่งที่ไฟกระพริบก็คือบอกลักษณะที่ว่าเครื่องพร้อมที่จะทำงานนะครับ ส่วน หน้าจอมันยังไม่มีอะไรกระพริบนะครับถ้าเกิดว่ามันมีการกระพริบเนี่ยมันจะ แสดงโชว์นะครับแต่ตรงนี้ช่างจรัญได้ ลดอุณหภูมิลงมาไม่เอาความร้อนนะครับ แล้วรอบช่างจรัญก็ลดลงมาให้ต่ำสุดเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็จะมา ตรวจเช็คดูนะครับตำแหน่งที่ช่างจรัญชี้ก็คือตำแหน่งเลข ตัวสัญลักษณ์กุญแจนะครับถ้ากดเข้าไปมันจะโชว์ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับจะโชว์บอก ลักษณะไฟมันก็จะกระพริบนะครับ ประตูมันก็จะล็อกไปนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือแสดงการทำงานอยู่ สถานะก็คือจ่ายน้ำเข้าอยู่นะครับ เวลาทั้งหมดก็คือ2ชั่วโมง40นาทีนะครับตรงนี้คือการสังเกตว่ามันทำงานปกตินะครับไฟตรงนี้ก็จะไม่กระพริบนะครับ การกระพริบก็คือการทำงานบอกสถานะอยู่ตอนนี้ก็คือ น้ำจะจ่ายเข้านะครับ โอเคประมาณนี้นะครับก็จะมาดูช่องจ่ายน้ำนะครับช่องจ่ายน้ำก็จะรอตัว timer นิดนึงนะครับ timer ก็คือสวิตช์ประตูนั่นเองนะครับมันก็จะหน่วงนิดนึงประมาณ3นาทีนะครับมันถึงจะจ่ายน้ำเข้าโอเค ประมาณนี้นะครับ การ สังเกตว่า ระบบไฟฟ้ามันทำงานปกติหรือไม่ปกตินะครับถ้าเกิดเรามากด หยุดอีกครั้งหนึ่งสวิตช์ประตู สัญลักษณ์สวิตช์ประตูเลขกุญแจมันก็จะหายไปนะครับ ปกติแล้วถ้ามันหายไปแล้วประตูมันต้องเปิดได้แต่ตำแหน่งที่ช่างจรัญเปิดอยู่นี้ก็คือได้ทำการแก้ไขไปแล้วแต่ในกรณีที่มันเสียเนี่ยมันไม่สามารถเปิดได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ช่างจรัญก็ได้ นำมารีวิวนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีอาการเสียเปิดประตูไม่ได้เราก็จะมาดึง ประตูฉุกเฉินตรงนี้นะครับ ในกรณีที่ไฟระบบไฟฟ้ามันติดขัดนะครับมันเสียหาย หรือมันเปิดประตูไม่ได้นะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับ โอเคช่างจรัญก็หวังว่า แนวทางวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ สวิตช์ประตูตรงนี้นะครับช่างจรัญก็จะซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่ามันมีอายุการใช้งานก็ 4-5 ปีแล้วนะครับ ช่างจรัญก็ไม่มั่นใจว่าเราจะ ไปแก้ไขตรงนั้นมันจะใช้ได้อีกนานหรือเปล่าถ้าให้ชัวร์นะครับต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพราะว่ามีอายุการใช้งานนานแล้วนะครับ โอเคตำแหน่งที่มันกระพริบก็คือ ตำแหน่งที่พร้อมที่จะสตาร์ทนะครับพร้อมที่ทำงานนะครับ ถ้ากดเข้าไปไฟสัญลักษณ์กุญแจมันจะขึ้นโชว์เลย นะครับถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปแล้วมันไม่มีการทำงานก็แสดงว่าสวิตช์ประตูเนี่ยเสียนะครับเสียมันก็จะขึ้นเป็น E40 นะครับแต่ตรงนี้มันไม่ขึ้นเป็น E40 นะครับ อันนี้ก็คือระบบมันทำงานเป็นปกตินะครับเราจะสังเกตหน้าจอกระพริบเป็นหลักนะครับ ถ้าเรากดหยุดไฟมันก็จะกระพริบหยุดนะครับเลขกุญแจก็จะหายประตูก็จะเปิดได้ส่วนมากช่างจรัญก็จะฟังพร้อมเสียง สวิตช์ประตูนะครับมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ ถ้าแก๊กแก๊กแก๊กแล้วมันไม่สามารถเปิดประตูได้ก็สันนิษฐานได้เลยว่า ตัว solenoid valve ของ solenoid ของสวิตช์ประตูเนี่ยมันอาจจะหน้า contact มันอาจจะไม่ต่อกันนะครับหรือต่อกันไม่สนิทอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ถ้าเครื่องซักผ้ามันทำงานปกติมันก็จะซักไปสักพักมันก็จะพ่นน้ำผงซักฟอก ตลอดโปรแกรมการซักนะครับ โอเค ตรงนี้ช่างจรัญก็ รีวิวนำมารีวิวนะครับเพราะว่าช่างจรัญก็เพิ่ง มีโอกาสได้ทำการซ่อมเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Electrolux เป็นรุ่น inverter นะครับช่างจรัญก็ ใช้หลักการ การซ่อมเครื่องซักผ้ารุ่นเก่าๆนะครับที่เป็นแบบ mechanic บ้างเป็นแบบใช้ความร้อนบ้างก็มาผสมผสานกันนะครับ ก็มา นำแนวทางหลักการมาตรวจเช็คนะครับ โอเคตรงนี้นะครับ ช่างจรัญก็ได้ทำการ test ตำแหน่งปั่นแห้งนะครับ ถ้าเกิดว่าตำแหน่งปั่นแห้งไม่มีลูกกุญแจขึ้นนะครับมันก็ไม่ทำงานนะครับทุกครั้งมันต้องมีลูกกุญแจขึ้น เครื่องซักผ้าถึงจะทำงานได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับช่างจรัญก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างจรัญด้วยนะครับสวัสดีครับ